สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ แม่เพ็ญได้ไปดูกระเทียมป่าเมื่อสองวันที่แล้วค่ะเพื่อนๆมันเป็นเบี้ยอยู่เลยค่ะ แล้วก็ ที่เก็บมันมีแต่น้ำมีแต่โคลนค่ะเพื่อนๆน้ำก็ไหลอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าน้ำแข็งละลายยังไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆพอน้ำแข็งละลายหมดแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำตกนะคะมันก็จะไหลน้อยหน่อย ทีนี้แม่เพ็ญว่ารออีกอาทิตย์หนึ่งแม่เพ็ญก็จะได้กลับไปดูกระเทียมป่าอีกทีหนึ่งประเทศอื่นเขาออกยาวแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็ออกจนแก่ จนเขาได้กินไปถึงไหนแล้วค่ะทำขึ้นช่ายทำ สารพัดเมนูนะคะเพื่อนๆ ทีนี้นอร์เวย์นะมันหนาวมันออกช้ามากเลยค่ะเพื่อนๆไม่ไม่เป็นเห็นอากาศมันโอเคใช้ได้แต่อากาศก็ยังเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ที่เพียงแต่ว่าฝนไม่ตกไม่มีหิมะก็โอเค แล้วหิมะก็ละลายยังไม่หมดค่ะเพื่อนๆก็ยังมีเป็นบางจุดอยู่ค่ะ แต่แม่เพนก็จะออกมาดูลาดเลามาดูผักกูดค่ะเพื่อนๆแม่เพนจะพาเพื่อนๆไปชมผักกูดไปตรวจไปเช็คด้วยกันค่ะเพื่อนๆแม่เพนก็ได้เอาถุงมือมาด้วยเอาเอา ถุงพลาสติกมาด้วยค่ะเพื่อนๆไม่เอาตะกร้ามาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาตะกร้ามาแล้วเพื่อนๆแถวนี้เขารู้เพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ป่าค่ะเพื่อนๆมันอยู่ที่ที่ชานเมือง จะมีบ้านคนเต็มเลยค่ะ ทีนี้แม่เพนก็เลยอยากจะเอ่อเข้าไปเช็คสักหน่อยแล้วก็เช็คพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวดูเลยค่ะแม่เพนก็เอาเอาถุงมือเอาถุงพลาสติกมาเผื่อค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเอาตะกร้ามาแล้วก็ไม่ได้ผักแล้วมันอายค่ะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงผักที่นอร์เวย์ค่ะแต่ที่อื่นมุมอื่นของนอร์เวย์อาจจะออกแล้วเป็นบางผักนะคะเพื่อนๆบางชนิด ผักกูดนี้ก็เป็น ผัก แรกๆของปีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ และเดี๋ยวไปชม ผักกูดด้วยกันเลยค่ะก็จะขอเช็คก่อนนะคะเพื่อนๆว่ามันมีหรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากมันจะขึ้นแถวๆนี้ค่ะ รถไฟค่ะรถไฟมันอยู่ข้างๆเลาะมาทางนี้เลยค่ะเพื่อนๆมันเลาะกับแม่เพนมันเลาะพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห มันก็ยังแห้งอยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูข้างในในโอ้เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะเพื่อนๆแม่เพนเห็นแล้วอุ้ยแต่มันอยู่ข้างในเนาะ ไปไปไปดู ไปดูใกล้ใกล้กันค่ะเพื่อนๆแม่เพนเห็นแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นเพราะว่ามันไกลค่ะ อ่าเข้ามาเข้ามา ขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ขึ้นแล้วกำลังอ่อนๆเป็นตอนน้อยๆอยู่เลย นี่ค่ะโอ้ ได้กินผักใหม่ และผักกูดนี้ดีสำหรับท้องเลยนะคะเพื่อนๆกินแล้วถ่ายดีเพราะว่ามันจะเป็นเมือกเมือกสักหน่อยค่ะ เนี่ยผัดผักกูด กินดีมากเลยค่ะ แล้วแม่เพ็ญจะถ่ายก่อนนะคะจะยังไม่เก็บค่ะเพื่อน แล้วก็จะถ่ายไปฝั่งโน้นโอ้ยโน่นค่ะเพื่อนๆโน่นมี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  นี่เลยไปโน่นเลยไปโน่นแม่เพ็ญขอถ่ายก่อนนะคะเพื่อนๆไปโน่นค่ะเพื่อนๆมีอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะส่วนอันนี้มันกำลังตูมอยู่ค่ะยังไม่เก็บมันยังไม่โผล่มันเพิ่งจะเขียวๆเองค่ะเพื่อนๆส่วนอันนี้มันกำลังตูมอยู่ค่ะยังไม่เก็บมันยังไม่โผล่ มันเพิ่งจะเขียวๆเองค่ะเพื่อนๆ โอ้มันยังไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่ ยังไม่ขึ้นมาเลย มันขึ้นเป็นบางตอค่ะ ขึ้นเป็นบางต้น เราก็จะเช็คไปเช็ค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  โอ้มัน มันกอเก่ามันนะคะเพื่อนๆนี่ กอเก่ามัน ไปค่ะ เช็คดูเฉยๆเช็คดูเฉยๆเช็คไปด้วยกันเลยค่ะ เพื่อนๆแม่เพ็ญก็จะถ่ายไปพร้อมๆกัน เป็นการเช็คดูค่ะเออ นี่ค่ะเพื่อนๆยังไม่ขึ้นขึ้นได้แค่นี้ ที่แม่เพ็ญถ่ายให้ดูเมื่อกี้มันขึ้นเป็นบางต้น แต่ยังไม่พอที่จะเก็บค่ะเพื่อน นี่ ถ่ายให้ชมเฉยๆค่ะมาดูลาดเลาค่ะ แล้วนี้ก็กำลังจะโผล่ค่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้กอใหญ่ยอดใหญ่อวบ แต่ยังไม่ขึ้นค่ะ นี่ค่ะมีหลายตออยู่ แต่ยังไม่ขึ้นค่ะเพื่อนๆนี่แม่เพ็ญชี้ให้ดู เพราะว่าถ้าไม่ชี้มันจะมองไม่เห็นมันจะเหมือนขยะค่ะ โอ้หลายต้นอยู่ถี่ๆกันอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้มาดูลาดเราเฉยๆ ถ้าเกิดว่ามีให้เก็บก็จะเก็บค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ จะขึ้นอย่างนี้ทีอยู่ค่ะเพื่อนๆเออเจอแล้วเจอแล้วอันนี้เก็บได้อันนี้เก็บได้นะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเก็บสักหน่อย แต่ขอถ่ายแป๊บนึงขอถ่ายแป๊บนึงค่ะ ลมก็เย็น เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ มันไม่พอที่จะเก็บเลยค่ะอุ้ยอันนี้มีคนมาเหยียบ มีคนมาเหยียบยอดหัก นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็ต้นหนึ่ง เออมันขึ้นห่างๆมันยังไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่ นี่อันนี้ก็ต้นหนึ่ง ขึ้นห่างๆกันนะ อันนี้ก็ใช้ได้เก็บได้แล้วค่ะ โหเยอะเลยค่ะ ผักกูดค่ะเพื่อนๆอยู่ด้านใน อันนั้นเก็บไม่ได้ค่ะ งามจังเลยอยากจะเข้าไปข้างในมัน มันปีนรั้วเข้าไปไม่ได้ค่ะเพื่อนๆข้างในนี้เข้าไม่ได้เลย มันเป็น สวนของบุคคล ที่เข้าไม่ได้ค่ะ โน่นค่ะเยอะเลยด้านนั้นนี่เยอะคนเข้าไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ อืม เยอะมากเยอะมาก เต็มเลย โอ้โหเต็มเลยค่ะเต็มเลยเต็มเลย แต่เข้าไปไม่ได้ดูเฉยๆค่ะเพื่อนๆน้ำเพนก็จะถ่ายมาให้ชมเพราะว่ามันอยู่ ที่รั้วอีกฝั่งหนึ่งค่ะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆหนาวน่าดูเลย โอ้ เพราะว่าสุขภาพไม่ดีด้วย ไปเก็บผักแล้วก็ซื้อ ยาแก้ไอมาด้วยค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้นอนไม่ได้เลยคือ หน้าอกมัน มันตันค่ะหายใจไม่ค่อยจะออก ก็เลยแวะไปที่ร้านค้า มาเดี๋ยวแม่เป็นจะให้ ให้เอ่อ ของที่จะไปซื้อกับของที่ซื้อมานะคะเพื่อน เนี่ยยาค่ะ ยาแล้วก็ของซื้อที่ร้านค้า เดี๋ยวแม่เป็นจะให้เพื่อนๆดูผักค่ะเพื่อนๆแม่เป็นจะเทออกให้ดูวันนี้ได้มาไม่เยอะหรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าผัก มันอยู่ข้างในรั้วเขาอะค่ะ ยังไม่ได้เก็บ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ กำลังกินดีค่ะ เดี๋ยวแม่เป็นจะเอาฝุ่นออก แล้วก็จะผัดกินสดๆเลย นี่ก็เทใส่ กระดาษให้ดูค่ะเพื่อนๆแล้วแม่เป็นก็จะแกะ เอานี่ออกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าขี้ฝุ่นจากตัวมันเองค่ะเยอะ ถ้าเอาออกมันก็จะล้างง่าย ถ้าไม่เอาออกก็ล้างไม่หมดสักทีเพราะว่ามันอยู่ตรง ตรงในในมันนะคะฝุ่นของมันเอง เนี่ยค่ะ ต้องเอาออก มันจะเป็นก้นหอยอย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นเอาออกไม่ไม่กิน ชอบกินก้านค่ะก้านมันหวานกว่าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหอยเลยอย่างเงี้ยค่ะ เอาออก อันนี้ก็จะทิ้งค่ะเพื่อนๆ อันนี้ทิ้ง ยังมีอยู่ อันนี้ทิ้งเพราะว่ามันเป็นเป็นยอดมันนะคะ แม่เพ็ญไม่ชอบกิน นี่แม่เพ็ญจะทิ้งค่ะ ส่วนอันนี้แม่เพ็ญจะกินค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะผัดกิน